สรุปให้ Podcast Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้ Podcast นะคะ สำหรับ Podcast ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าจดโน้ตแบบนี้สมองชอบจัง เทคนิคจดโน้ตที่เป็นมิตรกับสมอง ความคิดที่ยุ่งเหยิง พลันปลอดโปร่งเป็นระเบียบขึ้นมาทันที หนังสือจดโน้ตแบบนี้สมองชอบจังเล่มนี้นะคะ เป็นผลงานของคุณโคนิชิโทชิยุกิ คุณโคนิชิเป็นนักโฆษณาชื่อดังของญี่ปุ่น ที่จะพาทุกคนไปพบกับเทคนิคจดโน้ตที่เป็นมิตรกับสมอง ที่เกี่ยวข้องกับหลักสำคัญ ห้า ข้อ ซึ่งประกอบด้วย การเรียบเรียงประเด็นสำคัญ การกำหนดเป้าหมาย การพิจารณา วิธีแก้ไขปัญหา การค้นหาไอเดีย และการให้คำแนะนำ เพื่อช่วยให้ทุกคนเรียบเรียงความคิดได้ดี สรุปได้เข้าใจง่าย ถ่ายทอดอย่างลื่นไหล และสร้างสรรค์ไอเดียได้พุ่งกระฉูดค่ะ เหตุผลที่คุณโคนิชิ ที่เป็นครีเอทีฟตัวพ่ออย่างเขาลุกขึ้นมาเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะเขาเชื่อว่าการจดโน้ตเนี่ยเกี่ยวข้องกับทุกขั้นตอนการทำงาน ถ้าเรายิ่งจดโน้ตได้ดีเนี่ยมันก็จะมีส่วนช่วยให้สิ่งที่ต้องทำในการ ทำงานนั้นมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณโคนิชิ มีหลายวิธีที่จะทำให้เราสามารถจดโน้ตได้นะคะ แต่ว่าผู้สรุปเนี่ยเขาเลือกสรุปมาอยู่ สาม วิธีจดโน้ตหลักๆนะคะ วิธีแรกเนี่ยคือวิธีวงกลมค่ะ คือการใส่หน้าวงกลมสิ่งที่สำคัญเหมือนเป็น bullet อะนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะคล้ายกับการใส่ bullet ในหนังสือเปลี่ยนยากเป็นง่ายด้วยการคิดบนกระดาษหนึ่งใบที่คนญี่ปุ่นใช้นะคะ แต่ว่าจะมีกฎเพิ่มเติมให้ คือวงกลมเนี่ยควรน้อยกว่า สามวงในโน้ตหนึ่งหน้านะคะ วงกลมเนี่ยควรจะใส่ตรงที่เราลืมง่ายหรือว่าเรามีข้อสงสัย เพื่อให้มันเป็นป้ายบอกทางเวลาเราย้อนกลับมาอ่านนะคะ ตัวอย่างของข้อมูล เช่น การจดโน้ตที่มีประสิทธิภาพนั้นสามารถทำได้ละทำได้หลายวิธี เช่น การสรุปข้อมูล การค้นหาไอเดีย การถ่ายทอดความคิด ซึ่งแต่ละแบบนั้นก็มีจุดเด่นแตกต่างกัน เมื่อทุกคนนำมาเขียนเป็น bullet point อะค่ะ ก็จะเขียนได้ว่าการจดโน้ตที่มีประสิทธิภาพนั้นสามารถทำได้หลายวิธี เช่น bullet ที่หนึ่ง การสรุปข้อมูล bullet ที่สอง การค้นหาไอเดีย และ bullet ที่สาม การถ่ายทอดความคิดค่ะ วิธีที่สองนะคะ ลูกศร หรือว่าการใส่ลูกศรเพื่อเชื่อมข้อมูลค่ะ การใส่ลูกศรเนี่ยคือเป็นการจัดระเบียบให้ข้อมูลช่วยให้สิ่งต่างๆที่จดประติดประต่อกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าทุกคนเข้าไปดู สรุป ของตอนนี้ในเพจสรุปให้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นภาพว่าการเขียนสรุปเป็นยังไงเนาะ ฉะนั้นมินแนะนำให้อ่าน ให้ให้ดูสรุปของตอนนี้ในเพจนะคะ ถ้าทุกคนเห็นตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นว่า ข้างซ้ายเราจะไม่เห็นความเชื่อมโยงใดๆนะคะ แต่การจดโน้ตแบบข้างขวาเนี่ยจะช่วยให้เราเชื่อมโยงข้อมูลได้ดีขึ้น อ่ะ ข้างซ้ายเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่ได้เปิดดูนะคะ ข้างซ้ายเนี่ยเขาจะมีวงกลมอยู่สามวง วงแรกเขียนว่า be วงที่สองเขียนว่า do วงที่สามเขียนว่า have ส่วนข้างขวาเนี่ย เป็นวงกลมสามวงเหมือนกัน แต่ว่าแต่ละวงกลมเนี่ยเขาจะมีลูกศรที่เอาไว้เชื่อมโยงค่ะ เช่นจากวงกลมคำว่า be เนี่ยมีลูกศรเชื่อมไปคำว่า do และเชื่อมไปที่คำว่า have เสร็จแล้วก็มีลูกศร อีกกลุ่มหนึ่งที่เชื่อมกลับจากคำว่า have ไป do และคำว่าไป be ค่ะ ซึ่งการที่เราเขียนลูกศรอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้เราสร้างระเบียบ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าข้อมูลเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนไปตรงไหนนั่นเองค่ะ วิธีที่สามนะคะ การใส่บอลลูนให้เห็นสิ่งที่เราตกผลึกได้ การใส่บอลลูนนะคะ อาจจะใช้คำว่าการใส่ dialog box หรือว่าการใส่ช่องคำพูดก็ได้เหมือนกันนะคะ บอลลูนเนี่ยจะใช้สำหรับการหาจุดเริ่มต้น หาข้อมูลในการจดโน้ตนั้นๆนะคะ คุณโคนิชิได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเทคนิควงกลมและลูกศรคือการเตรียมวัตถุดิบ เทคนิคบอลลูนก็คือการทำอาหารเลิศรสจากวัตถุดิบนั่นเองค่ะ บอลลูนเนี่ยจะใช้หลังจากที่โน้ตไปแล้วและกลับมานั่งทบทวนความคิด เหมาะสำหรับการมองหาจุดเริ่มต้นของไอเดียหรือ เรื่องเล่านะคะ เป็นการไขข้อสงสัยที่ตอนจดโน้ตเราอาจจะมองไม่ออกหรือว่าคิดต่อยอดจากสิ่งที่บันทึกไว้นะคะ เทคนิคต่อไปค่ะ การโน้ตคำถามหาไอเดียแบบมีทิศทางนะคะ แทนที่เราจะเขียนโน้ตไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เวลา เรา หาคำถามเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นด้วยการถามคำถามดีๆกับ ตัวเองค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยให้สมอง ได้ทำงานบนพื้นฐานนั้นนะคะ โน้ตทางซ้ายมือในเพจสรุปให้เนี่ยคือการจดไปเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมายนะคะ ส่วนโน้ตทางขวาคือการเริ่มต้นจากการตั้งคำถามดีๆค่ะ โน้ตทางซ้ายเนี่ยเขาเขียนเป็นวันที่แล้วก็เขียนว่าเขียนโน้ตนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีความฝันว่าอยากจะมีหนังสือเป็นของตัวเอง เราอยากเขียนแต่ปัญหาก็คือไม่รู้จะเขียนอะไร และจะเริ่มการเป็นนักเขียนได้จากตรงไหน ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเริ่มจากการจดโน้ตนี่แหละ แต่โน้ตทางขวาเนี่ยเขาเขียนเป็นวันที่ และเขียนหัวข้อตัวใหญ่ๆว่าทำยังไงถึงจะเป็นนักเขียนได้ และเขียนเป็น bullet point สาม point ก็คือ หาไอดอลการเขียน เรียนเพิ่ม ลงมือเขียน และเขียนเป็น dialog dialog box ตรงท้ายสุดของหน้าว่าเริ่มจากเขียนเรื่องที่เราอยากเขียนและมีคนอยากอ่านค่ะ เมื่อเรานำทั้งสามเทคนิคที่มิ้นบอกไปมารวมกันเนี่ย มันจะทำให้โน้ตนั้นทรงประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับสามวิธีในการจดโน้ตนะคะ วิธีแรกเนี่ยจะเป็นการใส่วงกลมหน้าคำที่สำคัญ วิธีที่สองคือการใช้ลูกศรเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลจากข้อมูลแรกไปข้อมูลสองไปข้อมูลสามและวิธีสุดท้ายคือการใส่บอลลูนให้เห็นสิ่งที่เราตกผลึกได้นะคะ เมื่อทุกคนนำเทคนิคทั้งสามนี้มาใช้ก็จะทำให้เราสามารถจดโน้ตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย